สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้กลับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากหายไป2วันเนื่องจากอะไรจ้ะเนี่ยเกิดปรากฏการณ์สะง่อนสะแง่งนะครับท่านผู้ชมเรื่องอะไรจ้ะเนี่ยเป็นไข้ครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าทีนี้ก็โอ้ยเหมือนกับว่าเป็นโรคอินเทนนะครับท่านผู้ชมนายกอิงเป็นไข้เกิดอะไรขึ้นจ้าไอเราก็เป็นไข้ไปด้วยเลยแล้วตอนนี้มีประเด็นอะไรบ้างจ้าหลายต่อหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ว่าเฮ้ยหลังจากที่ผมออกมาจากโรงพยาบาลแล้วนะครับท่านเฮ้ยระหว่างทางจะกลับบ้านนะครับท่านผู้ชมบอกพ่อเฮ้ยไหนๆมันก็ใกล้เว้ยเฮ้ยใกล้อะไรจ้ะเนี่ยใกล้เวทีนะครับท่านผู้ชมไอ้ม็อบโคมันยองอะไรประมาณนี้คปทลองผ่านไปดูหน่อยได้ไหมเกิดอะไรขึ้นต่อจ้ามันกลับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากเมื่อไม่กี่วันก่อนครับท่านได้ส่งสายสืบไปนะเนี่ยประชากรในม็อบมันก็น้อยเหลือเกินกันเลยทีเดียวมีการไปสอบสัมภาษณ์นะครับท่านลุงผัวป้าป้าผัวลุงอะไรประมาณนี้นะเนี่ยนั่งอยู่ในม็อบครับท่านหรือเปล่าเติมไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเนี่ยป้ามีหวังอีกไหมนะเนี่ยผู้ชุมนุมนะเนี่ยมีหวังอีกไหมนะเนี่ยที่ม็อบเนี่ยคนจะมากันเยอะแบบ 40-50 คนอะไรประมาณนี้โอ้ยยากแล้วน้องถามเอาทำไมยากแล้วล่ะป้าเนี่ยคนก็เก็บของกลับบ้านนี้นี่เอาหนีไปไหนนี่กลับวันสงกรานต์น่าจะมากันยากแล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้นจ้ามาเพิ่มนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เวทีสุดคึกคักคื้นเครงอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวประมาณกี่คนได้จ้ะเนี่ยถ้าเกิดประเมินจากสายตานะครับท่านผู้ชมตอนนี้น่าจะมีประมาณ38 คนถึงประมาณ52 คนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเพราะเป็นสิ่งที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้มาอีกแล้วครับท่านจับตามองไว้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเรื่องม็อบครับท่านโคมันยองนะเนี่ยโวยนายกอิงว่าเฮ้ยจะไปกัมพูชาอีกไม่กี่วันนี้หรือว่าไปมาแล้วเนี่ยมีดิวลับมีดิวเลิฟหรือไม่นะก็ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้ต้องติดตามเรื่องนี้ไว้ให้อย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวนะครับท่านการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสครับท่านเลือกตั้งซ่อมนะเนี่ยที่จังหวัดอะไรจ๊ะเนี่ยนครศรีธรรมราชนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ครั้งก่อนเว้ยเฮ้ยม็อบมนุษย์โคมันยองครับท่านเฮ้ยประชาชนทั้งหลายนั้นเนี่ยพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชวอนได้ไหมวอนอะไรจ๊ะเนี่ยวอนขึ้นรถไฟชั้น3เพื่ออะไรจ๊ะมาร่วมม็อบกับพวกม็อบมันนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่ยอมทนครับท่านส่งคนนั้นเนี่ยไปปล่อยลมล้อรถไฟนะครับท่านผู้ชมชิบหายเลยมึงทีนี้รถไฟยางแตกครับท่านต้องมานั่งปากกันอยู่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ไม่รู้ว่าจะวิ่งได้หรือยังนะก็ข้ามผ่านไปก่อนชวนหลีกภัยครับท่านเดินสายนั้นเนี่ยไม่ได้เดินเช้านะครับท่านผู้ชมเดินสายหาเสียงช่วยอะไรวะเนี่ยคนประชาธิปัตย์นายชินวรบุญเกียรติตอนนี้ครับท่านโอ้ยสลิมกรีดการ์ดดีดาไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมกรีดเรื่องอะไรจ้ะเนี่ยชวนหลีกภัยปลาใสกลางสายฝนนั้นเนี่ยวอนประชาชนทั้งหลายหันมาถามหันมายังไงอีกแล้วจ้ะเนี่ยหันมาเลือกประชาธิปัตย์เพื่ออะไรจ้ะเนี่ยกอบกู้ศักดิ์ศรีประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชม แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าเอ้ยริ้วล้อนายเด็กชวนนะเอ้ยริ้วล้อนายหัวชวนนะครับท่านเด็กนายชวนนะเนี่ยนายชินวรบุญเกียรติก็ออกมาครับท่านแห่งประชาธิปัตย์วอนได้ไหมว่าเฮ้ยประชาชนทั้งหลายนั้นเนี่ยซึ่งเอ้ยมันไม่ใช่พรรคประชาชนวอนได้ไหมเนี่ยชาวบ้านทั้งหลายหันมาเลือกประชาธิปัตย์ชูอะไรจ้ะเนี่ยชูการเมืองความดีเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วชูการเมืองความดีชูกันนักการเมืองคนดีต้านคาสิโนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านในขณะเดียวกันหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่อันนี้ผมไม่ได้มีปัญหากับแกนะครับท่านใครล่ะจ๊ะเนี่ยคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนออกมาลั่นครับท่านต้องยอมรับความจริงประชาธิปัตย์ตกต่ำอะไรประมาณนี้นะครับท่านเอ้าเรื่องนายหัวชวนก่อนเว้ยเฮ้ยชวนหลีกภัยครับท่านโผล่หัวกระบาลแล้วเนี่ยเชียร์ชินวรประชาธิปัตย์สุดใจวอนชาวบ้านชาวช่องช่วยกันหน่อยได้ไหมกาเบอร์2กอบกู้ศักดิ์ศรีประชาธิปัตย์เฮ้ยไม่รู้ว่ารอบนี้มีอีกหรือเปล่านะครับท่านหลังจากรอบก่อนชวนก็จะเดินไปตรงนั้นเดินไปตรงนี้ พี่น้องประชาชนทั้งหลายนั้นเนี่ยผมยังไม่รับรายงานที่สำคัญนะเนี่ยอย่าเลือกพรรคอะไรวะเนี่ยทักษิณถามทำไมล่ะจ๊ะเนี่ยชวนอ๋อเขาไม่ให้งบทำถนนอะไรประมาณนี้ก็มากมายก่ายกองนะครับท่านแต่ที่มันงงมันอยู่ตรงนี้เว้ยเฮ้ยเจ้าประชาธิปัตย์มาอีกแล้วครับท่านริ้วล้อในหัวชวนปลุกคนเมืองคอนสั่งสอนนักการเมืองโกงเลือกตั้งให้เด็ดขาดอะไรประมาณนี้ เอ๊ถ้าเกิดสมมติวาทะนี้นะครับท่านผู้ชมบอกมาจากสลิมแล้วเนี่ยก็คงจะไม่พ้นเพื่อไทยแล้วเพื่อไทยเป็นอย่างไรบ้างจ้าส่งหรือเปล่าไม่ได้ส่งนครศรีธรรมราชนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านเอาอีกแล้วเว้ยชวนหลีกภัยแล้วก็จุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ปราศัยใหญ่ช่วยชินวรเจ้าตัวลั่นขายนโยบายความดีไม่เอาคาสิโนนะครับท่านผู้ชมโอ้ยกูก็งงกันเลยทีเดียวครับท่านไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร let it be ช่างกับมันไปก่อนแต่ที่แน่ๆตอนนี้กลับมาแล้วครับท่านสำหรับใครเจ้าเนี่ยนายเทพไทยเสนพงศ์นะครับท่านผู้ชมหลังจากโอ้ยผ่านมาช่วงนาตาปีนะเนี่ยแกก็ได้ไปติดคุกอยู่ชั่วคู่ชั่วยามนะครับท่านผู้ชมคดีอะไรสักอย่างแล้วว่าเนี่ยทุจริตการเลือกตั้งนายกอบจ หรือเปล่านะครับท่านผู้ชม นครศรีธรรมราชอะไรประมาณนี้ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับท่านผู้ชมแกอาจจะโดนใส่ความนะเนี่ยเพราะอะไรจ๊ะเพราะเขาเป็นการเมืองคนดีมาแล้วเว้ยเฮ้ยเทพไทยเสนพงศ์ครับท่านมาอีกแล้วชี้ทักษิณขยับยากเพื่อไทยพ่ายส้มแพ้น้ำเงินอะไรประมาณนี้ เพื่อไทยส่งเหรอวะ เพื่อไทยไม่ได้ส่งนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีมาอีกแล้วนะเนี่ยเพื่อเอาเทพไทยออกไปเสือเขาอีกแล้วเทพไทยสะท้อนผลโพลพรรคส้มต้องเปลี่ยนหัวหน้าส่วนพรรคอนุรักษ์นิยมทั้งหลายแหล่นั้นเนี่ยต้องตั้งพรรคใหม่สู้เลือกตั้งปี 70นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวขนาดเดียวกันครับท่าน 300,000 เสียงมีคุณภาพ 300,000 เสียงอะไรวะเนี่ย 300,000 เสียงในกทมมีคุณภาพมากกว่าต่างจังหวัดวลีนี้มาจากใครจ๊ะดร.เสรีนะครับท่านผู้ชม เอ๋ยวงมนทาครับท่านมาอีกแล้วเสรีเดือดครับท่านตอกอะไรวะเนี่ยคนเคยด้อยค่าประยุทธ์ถามผู้นำคนใหม่เนี่ยอ่าน iPad ควรเรียกอะไรนะครับท่านผู้ชม มันก็เวียนว่ายวกวนครับท่านไปเรืออยู่ในอ่างอยู่แบบนี้อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแต่ที่แน่ๆตอนนี้งานเข้าไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เคยออกไปเป่านกหวีดกับพวกอะไรวะเนี่ยกำนันสุเทพนะครับท่านผู้ชม เอ๋ยดารานกหวีดกปปสครับท่านแล้วก็ได้มีเรื่องนั้นเรื่องนี้นะเนี่ยแกก็ไปว่ายน้ำครับท่านเอ๋ยนี่ก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมแล้วกูจะทำท่าเพื่ออะไรวะเนี่ยไม่อาจแน่ใจครับท่านว่ายน้ำข้ามโขงอะไรประมาณนี้บ้างก็โดนกระแสสังคมทัวร์ลงบ้างก็กระแสสังคมชื่นชมนะครับท่านผู้ชมว่ากันไปมาอีกแล้วดาราสลิมอวมยับไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านโอ้ยสปอนเซอร์หวั่นโดนแบนหรือเปล่าหรือว่าหวั่นเรตติ้งร่วงหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจโดยตอนนี้รู้สึกว่าจะถอดละครแล้วครับท่านสำหรับคุณโตโน่ภาคินแรงได้เอ้ยไม่ใช่แรงอีก ยังไงต้องฉายสุดท้ายถอยแล้วละครของนายโตโน่นะครับท่านอดีตดารากบปสจะลงจอสปอนเซอร์เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะขอเปลี่ยนนะครับท่านผู้ชมกระทันหันกันเลยทีเดียวครับท่านเอ้ยอีกหัวหนึ่งต้นสังกัดโตโน่ภาคินครับท่านอดีตดารากบปสนะเนี่ยแจงแล้วโดนปลดอะไรวะเนี่ยละครคู่อิงฟ้าวราหะถูกต้องจริงไหม แล้วกูจริงไหมเนี่ยกูต้องการคำตอบเอาแรงมากสปอนเซอร์ขอเปลี่ยนทันทีเอาแจ้งมาชั่วคู่ชั่วยามมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยแรงมากนะเนี่ยกระแสไม่ค่อยดีเว้ยเฮ้ยสปอนเซอร์ขอเปลี่ยนทันทีครับท่านหลังละครฟอร์มยักษ์โตโน่จะลงจอไม่กี่วันตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ ไม่รู้จะเปลี่ยนจากลงจอเป็นลงเมนหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆเดี๋ยวจะมีข่าวร้ายมาประชาสัมพันธ์ครับท่าน โดยสลิมทั้งหลายแหล่หลงเข้ามาฟังท่านอาจที่จะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางกันเลยทีเดียวเรื่องอะไรจ้ะเนี่ยเรื่องนายกอิงนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ ไม่สบายครับท่านสะง่องสะแง่งเหมือนผมเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเราก็โอ้ยเป็นอย่างไรบ้างจ้าเอ้ยก็ได้มีคนมาคอมเมนต์นะครับท่านเอาละเว้ยเฮ้ยเอาละเว้ยเฮ้ยติอะไรวะเนี่ยห่อผ้าขาวแล้วปัก enter เอาเขาก็ไปอ่านคอมเมนต์นะครับท่าน โอ้สุดยอดเลย แบบนี้สลิมดีใจอะไรประมาณนี้นะเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ นายกอิงรอดแล้วนะครับท่านผู้ชมยังไม่ตายง่ายๆครับท่านแล้วก็ที่สำคัญยมบาลผู้ควบคุมกระทะทองแดงและต้นงิ้วนะครับท่านเรียกผมไปสอบสัมภาษณ์เมื่อ2วันก่อนเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าโอ้ยลงไปผิดเวลานะครับท่านผู้ชมประตูกาลเวลาครับท่านที่จะกลับมาในโลกปัจจุบันนั้นเนี่ยดันปิดเสียก่อนผมก็ติดอยู่ในโลกันอยู่2วันพยายามจะตื้อยมบาลนะเนี่ยขอได้ไหมถามขออะไรจ้าเนี่ยขอเถอะนะเนี่ยหลังจากผมรีบด่วนจุดๆไปแล้วนะเนี่ยขอลงมาอยู่สักพักได้ไหมนะเนี่ยขอพักใจสัก2 3 4 เดือน ไม่ได้ถามทำไมจะเนี่ยยมบาลโอ้ยคุณดีเกินไปนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ผมก็ถามไถ่ถึงนายกอิงล่ะโอ้ยบอกนายกอิงยังอยู่ได้อีกนานแล้วก็ไอ้พวกกองแช่งล่ะจ้าบอกเนี่ยตอนนี้รอพวกนี้ลงมาอยู่นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านหายไป2วันต้องขออภัยนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวกันเลยครับท่านไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปนะเนี่ยเข้าโรงพยาบาลกันสนานแต่ที่แน่ๆ add ไลน์ Nut View Shop นะครับท่านผู้ชมมันจะสั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้ครับท่านมีมากมายหลายหลากนะเนี่ยลูกหยีฉาบลูกหยีกวนส่วนอันนี้ก็คือปลาเกล็ดขาวอบกรอบครับท่านแอลมอนด์เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็คือลูกหยีครับท่าน500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางจะไม่มีปลากระพงทุบนะครับท่านผู้ชมปลาเห็ดโคนทุบครับท่าน170 กรัม150 บาท ถั่วตุ๊บตับนะครับท่านผู้ชมขนมข้าวโอ๊ตช็อกโก้ก็มีครับท่านห่อละ100ทุเรียนทอด100เท่าไหร่วะ105 100 กรัม150 บาทขอบคุณท่านทั้งหลายอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเอ้ยว่ะเฮ้ยใช่ลืมไปเลยว่ะเนี่ยหมอบอกเพลาๆหน่อยนะเรื่องอะไรจะหมอเนี่ย ใช้เสียงอะไรประมาณนี้อย่าไปลงเสียงหนักแน่นมากมึงอย่าเพิ่งตายอะไรประมาณนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นจะหมอเดี๋ยวมึงจะได้มาโรงพยาบาลอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณจะได้มาสะง่องสะแง่งแถวโรงพยาบาลอีกแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อจ้า มันก็จะไม่ค่อยดีนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยหลายภาคส่วนครับท่านติดตามอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมีคำถามเข้ามาอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวแล้วก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมเรื่องกระแสสวนะครับท่านสีจุดๆอะไรประมาณนี้ไม่ใช่สีทนได้นะครับท่านผู้ชมหรือสี อันนี้ก็ยังไม่ใช่นะครับท่านแว่วเข้ามานะครับท่านผู้ชมตั้งแต่มีไอ้สสอยู่คนหนึ่งในสภาครับท่านมันไม่รู้หรือเปล่านะเนี่ยว่าพ่อแม่มันชื่ออะไรเกิดอะไรขึ้นจ้าลุกขึ้นยืนนะครับท่านผู้ชมในสภาอะไรประมาณนี้ เฮ้ยประธานเอ้ยไม่ใช่ท่านประธานถามมีอะไรเนี่ยผมเป็นลูกจุดๆไอ้นี้แม่กูไอ้แม่ผมชื่อไอ้นี้หมีประธานคงคิดในใจนะเนี่ย กูต้องรู้หรือเปล่าว่าก็ช่างกับแม่มันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมออกอาการสะง่องสะแง่งนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยต่อต้านว่าเฮ้ยไม่เอา Entertainment Complex อะไรประมาณนี้ยืนยันว่าเฮ้ยผมมีพ่อชื่อจุดๆนี้แม่ชื่อจุดๆนี้โอ้ยอำเภอเขางงเลยนะครับท่านเอ้ยมึงจะแจ้งแบบนี้แล้วเนี่ยควรจะต้องมาอำเภอหรือเปล่าตรงนั้นมันรัฐสภาเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเตรียมสะง่องเตรียมสะแง่งนะครับท่านผู้ชมอาจที่จะคารากระซังอีกไม่นานนี้เรื่องอะไรจ้าเรื่องหัวสวนะครับท่านผู้ชมโดยบุคคลต้นเรื่องเลยนะครับท่านที่ทำเรื่องหัวสวนะเนี่ยเอ๋ยถ้าเกิดนับไม่นับคนวงนอกนะครับท่านแบบทนายอ่านอะไรประมาณนี้จะมีอยู่คนหนึ่งนะครับท่านอันนี้แกเป็นอดีตนายตำรวจใหญ่นะครับท่านผู้ชมยศพลตำรวจโทครับท่านแกก็เดินทางนะเนี่ยเพื่ออะไรจ้ะเนี่ยเอ๋ยไปลงสมัครสวนะครับท่านผู้ชมเอ้ยแต่คนคนนี้ไม่ธรรมดาเว้ยยศพลตำรวจโทนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เป็นอดีตผู้บัญชาการ อะไรวะเนี่ยหน่วยพิสูจน์หลักฐานอะไรประมาณนี้นะครับท่านแล้วก็เป็นอดีตผู้ช่วยผบ.ตร.ครับท่านเกษียณแล้วก็เลยมาสมัครสวเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเฮ้ย ทำไมมันมีคนใส่เสื้อแปลกๆมาวะเนี่ยมันใส่เสื้อเหมือนกันเลยเว้ยเนี่ยสักพักเป็นอะไรขึ้นต่อจ้า มันก็ไอ้แกก็เห็นนะครับท่านผู้ชม เหมือนกับว่าเป็นโพยอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นกระดาษนะครับท่านปุ๊บปุ๊บ แล้วก็มีการขยำแล้วก็ทิ้งลงถังขยะ แกก็นั่งมองอยู่ข้างหลังมันชักแปลกๆเว้ยเฮ้ยมันขยำอะไรกันวะหลายคนแล้วมันใส่เสื้อสีเดียวกันมาได้อย่างไรวะเนี่ยสุดท้ายตอน ทำอะไรวะเนี่ยกาอะไรกันเสร็จนะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าแกก็ไปหยิบมาจากถังขยะนะครับท่านเอากระดาษใบนั้นครับท่านมาดูเอาชิบหายแล้ววะเนี่ยอันนี้มันเป็นโพยนี่หว่าให้เลือกเบอร์นั้นให้เลือกเบอร์นี้แล้วก็ประจวบเหมาะนะครับท่านผู้ชมไอ้เบอร์ต่างๆนั้นเนี่ยไม่ใช่เบอร์กามอสนะครับท่านแต่เบอร์ที่เลือกสวอะไรประมาณนี้มันโดนเหลือเกินกันเลยทีเดียวโดนอะไรวะเนี่ยโดน ตรงนะครับท่านผู้ชมกับคนที่ได้ตำแหน่งสวอะไรประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้นะครับท่านมีกระแสข่าวลือหนูหานะครับท่านผู้ชมยิ่งกว่าหนาหูกันเลยทีเดียวมีคลิปเสียงนะครับท่านผู้ชมจากบิ๊กการเมืองคนหนึ่งนะครับท่านแต่นี้ไม่ได้อยู่หน้าฉากนะครับท่านแต่อยู่หลังฉากนั้นเนี่ยอักษรย่อนอหนูเราก็ไม่รู้ว่าคือใครนะครับท่านผู้ชมแววเข้ามาครับท่านตอนนี้ดิ้นหนักเป็นพิเศษเว้ยเฮ้ยแล้วก็แววเข้ามานะครับท่านผู้ชมดิ้นหนักเป็นพิเศษเกิดอะไรขึ้นต่อจ้ารู้สึกว่าถ้าเกิดรอบนี้นะครับท่านผู้ชมเรื่องสวนั้นเนี่ยเป็นไปได้ไม่ดีนะครับท่านผู้ชมอาจจะโดนถึงขั้นยุบพรรคกันเลยทีเดียวหรือว่าทักษิณเดือดนะครับท่านผู้ชมทุบโต๊ะหรือเปล่าไว้ก่อนนะครับท่านไปให้สุดนะครับท่านผู้ชมเรื่องสวอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านว่าจะเป็นอย่างไรแต่อันนี้หมอวรงค์เดือดครับท่านโวยพรรคประชาชนนั้นเนี่ยเดือดเว้ยเฮ้ยทำไมไม่อะไรวะส่งศาลรัฐธรรมนูญสอบปมนายกอิงอะไรประมาณนี้มันก็ไปยุ่งกับเขาเรื่อยเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับหมอวรงค์อะไรประมาณนี้ โอ้ย เอ้ยอันนี้นอกเรื่องนิดนึงมีหลายคนถามมานะครับท่านเฮ้ยพรรคประชาชนกับพรรคหมอวรงค์เนี่ยเทียบกันได้ไหมอะไรประมาณนี้แต่ว่าตอนนั้นยังเป็นก้าวไกลอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่คำถามนี้มาจากกลุ่มแบบ ไม่รู้สลิมหรือเปล่ายังไงผมก็ไม่รู้นะเนี่ย เชื่อมั่นในพรรคหมอวรงค์นั้นเนี่ยยังไงหมอวรงค์ก็ต้องชนะสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้ามันเทียบกันไม่ได้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยทางที่ดีหมอวรงค์ควรจะไปยื่นอะไรวะเนี่ยเรื่องศาลรัฐธรรมนูญด้วยตัวเองดีกว่าเมื่อกี้ก็อะไรวะเนี่ยเทพไทยเสนพงศ์นะครับท่านเดือดโวยกกตเว้ยเฮ้ยไม่ใช่โวยกกตอะไรวะ เทพไทยออกมาฟันธงการเมืองเพื่อไทยแพ้ส้มไพ่น้ำเงินอะไรประมาณนี้ไอเราก็ไม่รู้ว่าแกหมายถึงเรื่องอะไรนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดหมายถึงเรื่องเลือกตั้งซ่อมสสนครศรีซึ่งจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้วันนี้วันอะไรเดี๋ยวก่อนวันนี้วันเสาร์ที่26นะครับท่านวันพรุ่งนี้แล้วเนี่ย27นะครับท่านผู้ชมน่าจะเป็นวันเลือกเกิดอะไรขึ้นจ้ามีการโอ้ยคาดอย่างนะครับท่านผู้ชมใครจะชนะใครจะแพ้อะไรประมาณนี้4ตัวเต็งครับท่านท้าชิงเลือกตั้งซ่อมเมืองคอนมาแล้วจ้า อ้าวก็มีภูมิใจไทยนะครับท่านมีประชาธิปัตย์มีพรรคประชาชนมีพรรคกล้าธรรมของธรรมนัส แล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้นจ้าแบ่งเป็น2สายนะครับท่านผู้ชมแบ่งเป็น2เสียงครับท่านตอนนี้นะเนี่ยคู่แรกเว้ยส่งเข้าประกวดมานะครับท่านผู้ชมพรรคประชาชนกับพรรคประชาธิปัตย์พรรคนี้นะเนี่ยมีอันดับชนะสูงมากใครจะมาวินนะครับท่านผู้ชมเอาแล้วเว้ยเฮ้ยอันนี้ขึ้นอยู่อันดับ1อันดับ2นะครับท่านก็ว่ากันไปใครจะ1ใครจะ2อีกสำนักหนึ่งล่ะจ้าผู้อะไรวะเนี่ยเพื่อไทยไม่ได้ส่งนี่ว่าภูมิใจไทยกับพรรคกล้าธรรมของธรรมนัสนะครับท่านผู้ชม ใครจะชนะใครจะแพ้อะไรประมาณนี้แล้วส่วนตัวผมล่ะจ้าถ้าเกิดให้ผมมองโอ้ยนครผมก็ไม่เคยอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดให้ผมมองนะเนี่ย แหมผมต้องเต็งกล้าทำของธรรมนัสกับภูมิใจไทยนะครับท่านผู้ชมสองพรรคนี้นะเนี่ยผมไม่รู้ว่าใครจะชนะนะครับท่าน ก็ไม่อาจแน่ใจเหมือนกันก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชม ไม่ภูมิใจไทยก็กล้าทำหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจแต่นี้กล้าได้อย่างไรไม่อาจบอกได้โอ้ยสลิมเดือดดีใจไม่ใช่สลิมแห่ดีใจแทบน้ำตาลินไหลเป็นสายทานกันเลยทีเดียวหลังจากเห็นภาพในหัวชวนปราศัยกลางสายฝนขอคะแนนคนขอเลือกอะไรวะเนี่ยชินวรเข้าสภาเพื่ออะไรจ๊ะกอบกู้ศักดิ์ศรีประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมแล้วทีนี้เป็นอย่างไรต่อจ๊ะประชาธิปัตย์ปลุกคนเมืองคอนสั่งสอนนักการเมืองโกงเลือกตั้งให้เด็ดขาด มันยังไงทีวะ กกต.เป็นอย่างไรบ้างกกต.ขยับหรือยังเรื่องซื้อเสียงนะเนี่ยหลังจากประชาธิปัตย์ออกมาโวยเฮ้ยกกต.ทำไมเงียบเรื่องซื้อเสียงกกต.ก็โผล่มาอีกแล้วนะครับท่าน ยังไม่พบเจอเรื่องการซื้อเสียงอะไรประมาณนี้โอ้ยแต่ตอนนี้ประชาชนทั้งหลายก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อหรือเปล่านะครับท่านสำหรับกกต.ติดลบลงทุกวันครับท่านก็ไม่รู้ว่าทำผือดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้เขาคนนี้กลับมาอีกแล้วครับท่านใครล่ะจ๊ะเนี่ยโอ้ยหลังจากเสรีพิสุทธิ์นะครับท่านผู้ชมแกประกาศนะเนี่ยเมื่อสักปีที่แล้วหรือว่าต้นปีแล้ววันเนี่ยไม่อาจแน่ใจมีสิทธิ์ไหมพิธีกรถามที่คุณเสรีพิสุทธิ์นะเนี่ยจะลงไปอะไรวะเนี่ยนำม็อบแกก็บอก ไม่แน่หรือว่าจะไปแน่นี่ก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมมาอีกแล้วพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ลั่นครับท่านจะเอาทักษิณชินวัตรเข้าคุกให้ได้แน่จับตาคดีชั้น14ส่งประกวดมา 26 เมษายน 2025 นะครับท่านผู้ชมวันนี้นี่เลยโอ้ยกรุงเทพธุรกิจนะครับท่านเสรีเดือดลั่นเอาทักษิณเข้าคุกให้ได้แน่ทักษิณแล้วเนี่ยหนีตั้งแต่วันนี้แล้วก็เชื่อเหลือเกินเชื่อว่าอะไรจ๊ะ30 เมษายนนี้ทักษิณไม่รอดแน่หลังศาลฎีกานัดฟังคำสั่งคดีนอนชั้น14อะไรประมาณนี้โอ้ยผมกับแกนี่ก็คนละรุ่นกันนะครับท่านผู้ชมเสรีพิสุทธิ์นี่แกเป็นระดับพลตำรวจเอก อายุแกก็อาวุโสนะครับท่านแต่นี้ แทงสวนนะครับท่านผู้ชมสวนเลยครับท่านสวนว่าอย่างไรจ๊ะเนี่ย พันพือก็ไม่เกิดนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้เห็นติดคุกแน่นอนกันเลยทีเดียวครับท่านโอ้ยผมก็ต้องออกมาสวนแบบนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ใช่สวนธรรมดาฟันธงเลยเอ้าอีกคนหนึ่งครับท่านนักกฎหมายนะเนี่ยดร.นัทนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่นัดผมนะครับท่านนัทวงเนียมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วว่าเนี่ยชี้กรณีทักษิณชินวัตรนะเนี่ยอดีตนายกลงโทษซ้ำไม่ได้ตามหลักกฎหมายสากลนะครับท่านผู้ชม นักกฎหมายมหาชนให้ความเห็นกรณีคำร้องชาญชัยอิสระเสนารักษ์หรือเปล่าว่าไม่แน่ใจนามสกุลยื่นศาลฎีกาสอบทักษิณนั้นเนี่ยเข้ารักษานอกเรือนจำชี้แม้มีข้อสงสัยเรื่องขั้นตอนแต่หากกรมราชทัณฑ์บังคับโทษไปแล้วจะลงโทษซ้ำไม่ได้ตามหลักกฎหมายสากลนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยมันมีอะไรที่ลึกลับซับซ้อนกว่านั้นนะครับท่านผู้ชมแต่เป็นอย่างไรบ้างจ้าบางเรื่องมันก็แถลงไม่ค่อยได้นะครับท่านผู้ชมเอาอันนี้ผมก็แทงสวนกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ครับท่านเอาเจอแล้วมาแล้วจ้าเทพไทยเสนพงศ์ครับท่านอดีตประชาธิปัตย์สะท้อนผลโพลนะเนี่ยพรรคส้มต้องเปลี่ยนหัวหน้านี่ไม่ต้องไปเสือกกับพรรคส้มเขาหรอกนะเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างจ้างไปห่วงพรรคสีฟ้าเวลาหิวนะเนี่ยพรรคอะไรว่าประชาธิปัตย์ให้ดีก่อนแล้วก็ลั่นนะเนี่ยพรรคอนุรักษ์นิยมทั้งหลายแหล่ตอนนี้ต้องอะไรจ้าต้องตั้งพรรคใหม่เพื่ออะไรเพื่อสู้เลือกตั้งปี 70เฮ้ยพูดแบบนี้นะเนี่ยเดี๋ยวหมอวรงค์เขาก็เคืองหรอกถามทำไมจ้าหมอวรงค์เขาก็ประกาศตนนะครับท่านผู้ชมประกาศตนว่าอะไรจ้าเนี่ยเป็นตัวเลือกนะครับท่านสำหรับพรรคอะไรวะเนี่ยอนุรักษ์นิยมเลือกไทยภักดีพรุ่งนี้รวยนะครับท่านผู้ชมแล้วมันจะรวยไหมวะก็พรุ่งนี้รวยนะครับท่าน พอพรุ่งนี้มันก็จะไปอีกวันหนึ่งจะไปอีกวันหนึ่งเรื่อยเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ จะไปยุ่งกับเขาเลยนะเนี่ยเขาจะเปลี่ยนหัวหน้าหรือไม่เปลี่ยนเลยอันนี้ก็ออกมาไม่หยุดยั้งนะครับท่านโอ้ยแล้วก็มีการออกมาบอกว่าเฮ้ยผลการเลือกตั้งอะไรวะเนี่ยสสที่จะเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมในอีกไม่กี่วันนี้นะครับท่านในวันพรุ่งนี้หรือเปล่าวะเนี่ยน่าจะใช่เลือกตั้งซ่อมสสนครศรีธรรมราชอันนี้ก็ออกมาวิเคราะห์นะครับท่าน เหลือเชื่ออะไรวะเหลือเชื่อคะแนนอะไรวะเนี่ยพลิกโผนาทีสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมคนที่จะชนะอะไรประมาณนี้เฮ้ยระหว่างพรรคประชาชนประชาธิปัตย์กล้าทำของธรรมนัสภูมิใจไทยใครจะชนะอันนี้ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดให้ผมเต็งอันดับ1อันดับ2นั้นเนี่ยภูมิใจไทยกับกล้าทำสองอันนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่าครับท่านเพราะอันนี้ไม่ได้ฟันธงนะเนี่ยประชาชนมาแล้วจะพรรคประชาชนพรรคส้มลุยหาเสียงวอนเลือกอะไรวะเนี่ยคนในพรรคของเขาทำงานจริงอะไรจริงว่ากันไปครับท่าน แต่ผมงงอยู่เรื่องนึงนะครับท่านผู้ชม เปิดผ่านไปเจอปราศัย พรรคประชาชน เนี่ยเพื่อไทยมันอย่างนั้นเพื่อไทยอย่างนี้ทักษิณอย่างนั้นทักษิณอย่างนี้อุ้งอิงอย่างนั้นอุ้งอิงอย่างนี้แล้วผมก็มานั่งนึก เพื่อไทยไม่ได้ส่ง <laughs> มือที่มึงต้องปราศัยซัดธรรมนัสอะไรว่ากล้าทำซัดประชาธิปัตย์ซัดอะไรว่าภูมิใจไทยไม่ใช่เหรอเพราะนี่กูก็งงเฮ้ยเพื่อไทยเขาก็ไม่ได้ส่งนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้ครับท่านเลือกไอ้อะไรว่าไอ้พวกสินเสียงเครงนะครับท่านผู้ชมไอ้พวกหมอดูก็ออกมาอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวชี้ทักษิณนั้นเนี่ยอีกไม่นานต้องกลับเรือนจำนายกอิงอีกไม่นานต้องอะไรเจ้าเนี่ยหลุดจากตำแหน่งนะครับท่านผู้ชมซึ่งผมก็เห็นข่าวนี้มาประมาณ 2-3 ปีแล้วก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆหยุดไป2วันต้องขออภัยไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวนะครับท่านผู้ชม เป็นไข้ครับท่านเลยไปสะง่องสะแง่งอยู่แถวโรงพยาบาลแต่แน่ๆว่าสนใจสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน